ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Junie Channel นะคะ กับช่วง React รอบนอกนะคะ ก็คือช่วงนี้เนี่ยห่างหายกันเป็นนานมาก ก็คือปีนี้เนี่ยก็คือยังไม่ได้ทำ React รอบนอกเลย และที่เห็นแต่งตัวเต็มๆอย่างนี้ก็คืออัดวันเดียวกันกับ React ชิงช้าสวรรค์ค่ะนะ ใครอยากดู React ชิงช้าสวรรค์ก็ไปดูได้ที่นี่เลยนะคะ นี่ช่องนี้คลิปนี้เลยนะคะ ต้องอธิบายก่อนเผื่อใครเป็นผู้ติดตามใหม่ของช่องเราเนาะก็อาจจะไม่เข้าใจว่า React นอกรอบเนี่ยคืออะไรเนาะส่วนมากช่องของดิฉันก็คือจะทำเกี่ยวกับ React ชิงช้าสวรรค์ใช่ไหมล่ะก็จะเป็น React ชิงช้าสวรรค์นู่นนี่นั่นไปว่าไปเนาะแต่อะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวกับชิงช้าสวรรค์เช่นแบบรายการอื่นอะไรเงี้ยก็จะเอามาเป็น React รอบนอกนะคะ วันนี้ก็จะไม่ได้ว่า EP เท่าไหร่แล้วเนาะก็ไปตัดใส่เอาแล้วกัน เพราะว่าวันนี้คือมีคุณผู้ชมขอมาว่าให้ React อะไรนะ ให้ React การกินดองของวิทยาลัย จังหวัดกาฬสินธุ์ปะถ้าจะไม่ผิด นั่นแหละมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นั่นเองนะคะ คือเป็นเกี่ยวกับการกินดองเนาะก็ต้องบอกก่อนว่าที่ฉันเนี่ยเป็นคนอีสานอยู่แล้วอะไรเงี้ยน่าจะพอเข้าใจได้เนาะก็คือมีคนผู้ชมขอมาก็เลยอ่ะจัดให้ละกันแต่ก็ต้องอยู่ในหมวดหมู่ของ React รอบนอกนะคะ ก็คือวันนี้ก็ชุดมาเต็มอย่างนี้แล้วงั้นก็เริ่มกันเลยไหมล่ะอ่ะเริ่มค่ะ มาค่ะ เปิดมาก็จอยเลยเนาะอ่ะต้องเอียงนิดนึงเพราะจอยตรงนี้เปิดมาจอยเลยเลิศเกิน
อ้วนส่วนได้เก็บเจ้าอ้วนส่วนรับสมัครคนฟ้อนด่วนขันอยากมวนมาไว้
เลิศ ยายนี่เหมือนผอแตงโมเลยอ่ะยายแม่ปะ
เสียงดังมาแต่ไก่เฮือนเจ้าสาวฟัดยุบปุกปิกจับต้มปลาสุกเล็กลาบเป็ดไก่ถึงงัว
อ่ะก็คือเริ่มแล้ว
เสียงที่ห้องอ้วนอัวขับวนคันหมากเฮ
กระเทยแน่นอนยายนี่เสื้อฟ้า
น้ำตาลไหลแม่เงินเปลี่ยนฟอนเล่า
หวานมาก
เสานุ่มๆแท้ละคือเจ้าเบาเกียมเรียบร้อยเสียงดนตรีดนต่อยถึงกล้วยอ้อยกับพร้อมพำอุ้ยมา
มาละมาละแต่ยายเจ้าบ่าวเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชายเพราะหล่อมากดูดิดูดิ ตายตายตาย เลิศมาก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 จอยเวอร์อยากเต้นมากแต่ชุดมันรัดอะ เฮ้ยเฮ้ยจอยเวอร์มามาอีกมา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  เลิศนี่แหละมาแล้ว โซะโซะมายังไงต่อละนี่แหละนี่แหละยังไงต้องมา เลิศอะชอบกัน ย่ำขาตามจังหวะ มามา อุ้ยเลิศนอนดูจอยอ่ะ เฮ้ย เจ้าบ่าวหล่อมาก นี่แน่นี่แน่โอ้ตายเอวดีมาก โซะไปไป ตอนแรกฉันนึกว่าจะเป็นแบบ ลำลำอะไรเงี้ยเนาะแต่เต้นเออคือจอย อันนี้เจ้าสาวเราสวยมากเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านี้ก็มาว่ะชอบมากท่าเนี้ย มันคือท่าอะไร front walk ก็เหลืออะไรสักอย่างอ่ะ ไมเคิลแจ็คสันอะ อืมประตูเงินประตูทอง
ผักตูนี่แม่นผักตูหยัง
ผักตูนี่แม่นผักตูเงินแม่นผู้เจ้าพากันมาหยังน้อ
หมู่ข่อยมาแต่งงานเอาหลานไทยพ่อกลับมาฝากหลานชายให้เป็นเขยให้เป็นลูกเป็นหลานบ้านนี้ตามที่เฮาเคยตกลงกันไว้นั่นล่ะ
เลิศอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ให้หมู่ข่อยเข้าไปได้เด้อ
เฮ้ย ชอบการแบบเออเลิศอ่ะ
สิให้เขาไปอยู่แต่ว่าก่อนเขาต้องมีค่าผ่านทางเขาเด้อพ่อใหญ่เด้อ
เอาได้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 เอาไปเลยเอาไปเลย
แล้วเสียงพากย์ชอบมาก ปวดคอค่ะตอนนี้ ผมไม่เนียนนะคะทำเอง
ผักตูนี่ละแม่นผักตูยังผักตูนี่ละแม่นผักตูยังสมายืนบังขวางทางจือลือ
ยืนจือลือแม่นผักตูทอง
เลิศอ่ะ
แม่นผักตูทองยังสิมีเสียงกองมาทำไมลั่นคน
มามอบตนยากับหลานไทยเอาหลานไส้มาฝากไว้เป็นเคยเอาสินสอดเงยมาขอหลานไทยเคยตกลงไว้ให้เขาไปในเด้อ
เดี๋ยวนะเธอลองก่อนจะ
นี่
ลองก่อนจะเข้าผ่านได้อยู่
ชอบมากมาดูจอยอ่ะ
หากได้บ่
สนุกเนาะ
ยังมาขอสาวละแม่นเขาซื้อยังตอบมาดัง
ลูกไผ่ข่อยซื้อนางสาวท่องใบแม่นบ่ถือบ่
ถูกต้องแล้วครับ
เลิศเลิศมากมาก
ถึกอยู่พอแต่ก่อนสิไปถึกอยู่พอแต่ก่อนสิไปให้เจ้าอวดปัจจัย ให้พักตูทองในเด้อพอ
จอยมาก เต้นได้นิดเดียวนะคะ มาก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  เลิศอ่ะ มันคือเพลงของโชว์นี้หรอ เพิ่งรู้ว่ามันคือเพลงของโชว์นี้ เพราะได้ยินมานานมากอ่ะ แล้วโชว์นี้2 ปีแล้วอ่ะ ไม่เคยดูโชว์นี้เลยเพิ่งรู้ว่ามันเป็นเพลงของโชว์นี้ สะพายมาก แกฉันเพิ่งรู้จริงๆนะเนี่ย เพราะมีคนขอมาให้ react
ให้อ่อนโยนชุ่มเย็นคือจังใบตองที่น้องห่อ หดน้ำชุ่มเย็นดังคำผู้เฒ่าว่า
เลิศ
ให้ของผู้จนแก่ชรานะพี่อาย
พอล้างเท้าเจ้าบ่าวแล้วจังขึ้นเฮือนสินสอดบอน ให้ทางฝ่ายเจ้าสาวนั่นตามคำมันเคยว่ามา นับครบแล้วแม่ของเจ้าสาวหล่าแบกขึ้นเฮือนไปเก็บก่อน หนักเด้บอนสินสอดนี่หนักกว่าเงินดีแท้บ่เคยแพ้แม่มันหลาย ถ้าก่อนเด้อเจ้าบ่าวอ้ายแม่เอิ้นเอาเจ้าสาวก่อน สู่ขวัญแล้วจังเข้าบอนเจ้าสาวเฮาสิมาแล้วทองใบแก้วมาสู่ขวัญเด้อลูกเด้อ
มาก เปิดตัวเจ้าสาวยิ่งใหญ่ของจริง สวยมาก เจ้าสาวสวยมากมองแวบแรกเหมือนยายต้นเทียนอยู่นะ เหมือนยายต้นเทียนตอนบุษบาเสียงเทียนอะ มาก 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 โซะ ไปหวานไปหวานออนแอนออนแอนนี่แหละ
สีสีมือนี่แม่นมือดีมือเศรษฐี
เมื่อเศรษฐีอามุตโต
อมุตตะโศกตูกไม่นี่แม่นตูกไม่จันขันอันนี้แม่นขันวิเศษผู้เหนือเกตก่อนลงมา
ลดอะ
มือนี้สองสามีภรรยาจะได้เกิดอันนี้แม่นฝ่ายผูกแขนอันประเสริฐจากเมืองพง มาใส่ซุ้มสองหน่อยอ่อนผู้เป็นผัวผู้มาก่อนอย่าได้แข็งคำเบาเห็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าให้ยำเก่งผู้เป็นเมียก็อย่าสิงเสียงปากอย่าไปทากคำจา ว่ามายื้อขวานเออ
เลิศ
นะขวัญเจ้าให้มาทองให้มาอยู่นำกัน
ตอนนี้เข้าใจหมดทุกอย่างเพราะด้วยความเป็นคนอีสานด้วย
อย่าไปพุ่นขึ้นทันขึ้นเหนือหรือลงใต้ นะขวัญไปอยู่ในไงเลี่ยมผาให้มาก่อนว่ามายื้อขวานเออ
นี่แจก ผูกข้อมือ
นาขวัญแข็งให้เจ้ายังลีลาขวัญขาให้เจ้ามาลีลามานอนน้ำไอผู้เป็นผัว
ถ้าทางบ้านฉันก็จะมัดเขาจะบอก ให้กว่านี้ให้กว่านี้นี้กว่าเขาดีกว่าเขาเออ
ว่ามาเด้อขวัญเออ
อ่าเลิศ อ๋อผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวไงล่ะ แล้วก็จะอวยพรเป็น
มาหอดแล้วจงสำราญด้วยคาถาว่าอนิกเตโชชัยตุภวังชัยมังคลังสุขังพลังภาวะหะวิวาโหสุมังคโลโหตุสา
feel นี้
ธุ อ้าววันนี้มาผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเด้อมาแม่มามาป้อนไข่ให้ลูกมือขวาป้อนไข่อ้ายมือซ้ายป้อนไข่นางเด้อ
เลิศ
ผัวเมียมันนำกันย้อนฮีตเก่า
มาก
พ่อแม่เว้าสอนเจ้าอย่าหลงลืมผัวเมียดีผู้เบิ่งอย่าได้ว่มีแต่ข่อยและเจ้าถ้าพ้องเขาก็สิหวัง
มาก เฮ้ย เฮ้ย ปึ้งปึ้ง
ก็อย่าได้เฮ็ดบน
ปึ้ง คืออยากเต้นมากเลยอ่ะ
ก็อย่าได้เฮ็ดแขนสั่นเป็นผัวเมียกันอย่าได้ปล่อยให้ด่าท้องเพิ่นว่าสูงเจ้าอย่า
เลิศเนาะ
ลืม หักผัวให้หักปู่หักย่า หักเมียให้หักตาหักยายมีหลานไว้ไว้ให้ตายายอย่าปู่ให้ทั้งสองของปู่จนฟ้าและดิน
ทำไมเหมือนอะไรหลุด
มาลา
ชุดฉันเนี่ย
ย
มา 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 มา
จบพิธีสู่ขวัญแล้วผูกข้อมือให้ทั้งคู่ จั่งได้สมมาปู่ถวยสมมาให้ย่าพร้อมก็คือด้ามดามกัน ฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั้นแนะนำกันทั้งสองฝ่าย บ่าวฝากตัวเป็นเขย สาวก็เอ่ยเข้าว่าเป็นไผสมมาได้จนทุกคน พิธีการผ่านพ้นจั่งเข้าสู่เรือนหอ ให้นอนลุกนั่งนอนหัดเลี้ยงป้อนบำรุงเจ้า สอนทั้งสองให้ลุกเช้าใจขันให้ฟ้าวตื่น เฮ็ดตามคองอย่าลืมประเพณีเพิ่นว่าไว้ อย่าไล่ล้างให้จื่อจำเด้อลูกเด้อ
จบแล้ว เลิกเป็น feel แบบถ่ายรูปเนาะ เออเลิศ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  อันนี้ก็จบแล้วใช่ไหมแต่มันเหมือนยังมีต่อเขาดูก่อน จบแล้ว เลิศอะเลิศมากคือเอาจริงปะคือฉันเพิ่งรู้ว่าเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงของโชว์นี้หรือว่าเขาเอาเพลงอื่นมาไม่รู้แต่เสียงคือเสียงคนเนี้ยมาถึงแล้วเฮือนซานของเจ้าสาวให้เจ้าบ่าวถอดเกิบก่อนเด้อพ่อเนี่ย เพลงนี้เลยแล้วก็อันนั้นก็เสียงเขาป่ะแต่ไม่ใช่โชว์นี้หรอ อะไรสักอย่างที่คนเขาชอบเอาไปตัดใส่ชุดประจำชาติอะ ดอกดาดีไผสีมาปกป้องโค้งคิงปกป้องโค้งไข่อะไรสักอย่างอะ มาเยอะควันเยอะควันเจ้าเอ๋ยมาเยอะควันบินไกลไปตกย้อนสู้ซบเอาไม่ไล่ตีเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเสียงคนเดียวกันเนาะไม่เราคือโชว์นี้ดีมากตอนแรกอะเอาพูดจริงๆนะตอนแรกคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบสนุกสนานนะเข้าใจปะคิดว่าน่าจะเป็นแบบบอกเล่าวิธีพิธีการที่แบบ จะมีเพลงสู่ขวัญอย่างเดียวแต่อันนี้คือมัน joy มากมันแบบมีการแบบรำวงรำอะไรอย่างเงี้ยที่เจ้าบ่าวแห่ไปบ้านเจ้าสาวดีมากเลยนะคะขอชื่นชมพวกพี่ๆด้วยอ่ะพูดอย่างนี้ก่อน ว่า react รอบนอกของเราเนี่ยปกติขอชี้แจงระบบก่อน นะคะเผื่อมี EP หน้าแล้วไม่ได้แต่งตัวเต็ม คือต้องบอกก่อนว่า react รอบนอกเนี่ยก็คือจะไม่มีการแต่งตัวจะเป็นชุดปกติชุดอยู่บ้านชุดแบบเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยปกติ แต่แค่ว่ารอบนี้มันอัดชนกันกับชิงช้าสวรรค์ก็เลยแต่งมาให้เนาะแล้วก็ถ้าใครอยากให้ react อะไรก็เม้นมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะ react ให้แน่นอน ถ้าฉันตอบแสดงว่าฉัน react ให้ ถ้าเห็นฉันไม่ตอบก็ดันเม้นขึ้นมาใหม่ เม้นใหม่เรื่อยๆได้ในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ใครอยากเห็นฉัน react อะไรก็เม้นมาได้เลยนะคะ ถ้า react ได้ถ้าทำได้เดี๋ยวจะทำให้นะคะสำหรับวันนี้ Junie Channel ขอลาไปเพียงแค่นี้นะคะ ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เพราะว่าต้องไปตัดคลิปชิงช้าสวรรค์อีก เพราะว่าคลิปชิงช้าสวรรค์เนี่ยฉันลงวันศุกร์เลยไง ก็ต้องรีบตัดนิดนึงนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย